ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะครับ เป็นเด็ก หก เจ็ด หก แปด เป็นเด็กซิ่ว เป็นเด็กที่กำลังเรียนอยู่มสาม หรือว่ายังไงก็ตาม ผมอยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะนี่จะเป็นคลิปเดียวในการเลือกสายการเรียน ที่จะทำให้คุณล่าตามความฝันของคุณได้ครับ สวัสดีครับ ผม August Vee ฮะ Be the best version of yourself นะครับ แล้วก็เล่าเรื่อง background ของผมก่อน <laughs> แล้วกันนะครับผม ผมกำลังจะไปเรียนญี่ปุ่นนะครับ ในช่วงเดือนกันยาที่มหาวิทยาลัย เอ พี ยู นะครับผมยื่นคะแนนอังกฤษไปเนาะก็ background ของผมเนี่ยคือผมเรียนจบโรงเรียนหนึ่งในขอนแก่นนั่นแหละ ห้อง gift นะครับ ก็คือเป็นห้องเก่งด้านวิทย์คณิตนะครับ แล้วก็แหวกไปเรียนบริหารธุรกิจที่ญี่ปุ่น ด้วยความที่ว่าผมวางแผนไว้ว่าผมอยากไปใช้ชีวิตต่างประเทศอยู่แล้วนะครับผม ทีเนี้ยผมอยากให้คุณย้อนคิดไปถึงช่วงตอนเด็กๆของคุณนะครับ คุณจำความฝันสมัยเด็กของคุณได้ไหม ที่แบบว่าคุณอยากเป็นนักบินอวกาศ คุณอยากเป็นแอร์โฮสเตส คุณอยากไปเที่ยวรอบโลก ผมอยากให้คุณหลับตาลงครับ ผมอยากให้คุณคิดภาพตัวคุณในอุดมคติหลังจากนี้ สิบ ปีครับ สถานการณ์คุณจะเป็นยังไง คุณจะทำงานอะไรอยู่ คุณจะอยู่จังหวัดไหน หรือประเทศไหน ถ้าเป็นไปได้นะครับ จะมีรถกี่คัน บ้านของคุณจะใหญ่แค่ไหน คิดภาพมันเอาไว้ครับ ผมอยากให้คุณลืมตาขึ้นมาฮะ แล้วก็จำภาพตรงนั้นไว้ดีๆครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะใช้ตัดสินใจทุกอย่างในวิดีโอนี้ครับผม ผมต้องพูดเลยนะว่าความฝันของคุณน่ะยังเป็นไปได้อยู่ และไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ สุดท้ายเราก็เป็นมนุษย์ที่ล่าความฝันกันทุกคนอยู่ดี มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับที่คนคนหนึ่งจะมีเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดภาพตรงนี้มาในอีกสิบปีข้างหน้า คุณจะมีบ้านหลังเท่านี้นะ คุณจะอยู่ประเทศนี้นะ คุณจะทำงานนี้นะ ถึงเวลาที่เราจะลงมือทำมันครับ มีวิธีสองวิธีครับในการที่คุณจะเอาความฝันตรงนี้ไว้ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักตัวเองมากน้อยแค่ไหน เป็นไม่ใช่ความผิดใครเลยครับ เป็นความผิดของระบบ <laughs> การศึกษาไทยนะครับ ซึ่งทำให้คุณอาจจะไม่รู้จักตัวเองว่าตกลงกันแล้วเนี่ย คุณชอบอะไร คุณอยากเรียนอะไร หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ มันคืออะไร ไม่ใช่ความผิดคุณเลยครับ ที่คุณไม่รู้ตรงนี้ แต่เราจะมาตอบคำถามกัน คือ หนึ่ง ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะเรียนเก่งมาถึงจุดหนึ่ง คุณอาจจะเรียนอยู่ในห้องที่เก่งของโรงเรียน และคุณอยากเป็นหมอ คุณอยากเป็นวิศวะ นั่นคือภาพที่คุณคิดไว้อยู่แล้ว และคุณกำลังอยู่ในเส้นทางนั้น ผมให้คุณปิดโอกาสทุกอย่างและพุ่งตรงไปหามันครับ โอเคไหม นี่คือ ช้อยส์ แรกครับ คือปิดทุกโอกาสเพื่อพุ่งไปหาเป้าหมายอันเดียว ซึ่งมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ข้อดีจะเยอะกว่า ด้วยความที่ว่า หนึ่ง คุณรู้จักตัวเองแล้วว่าคุณอยากไปทางไหน สอง คือถ้าคุณโฟกัสกับอย่างเดียวเนี่ย มันจะดีกว่าการที่แบบต้องมาดู opportunities หรือว่าโอกาสหลายๆอย่างที่มาถึงมือของคุณ คุณก็จะหยิบที่มันเกี่ยวข้องกับความฝันของคุณอย่างเดียว นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าคุณรู้จักตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งก็พยายามเข้าแล้วก็อย่ายอมแพ้ นั่นคือ <laughs> advice เดียวนะครับ นั่นคือนั่นคือความแนะนำข้อเดียวเลยสำหรับคนที่รู้ตัวเองแล้ว คือพุ่งไปหามันซะ แล้วก็อย่าหยุดนะครับผม ถามตัวเองใหม่อีกรอบด้วยนะ ว่าคุณคิดดีแล้วใช่ไหม นี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆใช่ไหม ถ้ามันใช่ก็พุ่งตรงไปครับ แล้วก็อย่าหยุดนะ พยายามเข้า แต่ประเด็นคือไอ้อันที่สองเนี่ย มันมีเยอะกว่าไงครับ มันคือคนที่ไม่รู้จักตัวเอง มันคือคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไร มันคือคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ๆในชีวิต ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย ถอยกลับมาคิดสักนิดครับ จำที่ผมบอกให้คุณคิดภาพในสมองของคุณ ในความคิดของคุณว่าอีกสิบปีคุณจะอยู่จุดไหน เราจะเอาภาพตรงนั้นมาคิดกันครับ โอเคไหม คือเก็บภาพตรงนั้นไว้ก็พยายามเสพตัวภาษาอังกฤษเข้าไว้ในสมองเยอะๆ เพื่อเปิดโอกาสครับผม นี่คือเป้าหมายของเราครับ เราจะเปิดโอกาสให้คนที่ไม่รู้จักตัวเองครับ คือเราจะพยายามเปิดโอกาสเปิดกว้างให้มันมากที่สุดนะครับ ให้เราสามารถรับโอกาสเข้ามาได้เยอะที่สุด เหมือนว่าคุณเลือกที่จะอยู่ในห้องอ่ะสมมุติคนอยากเป็นดาราคุณอยากโดนแมวมามองครับ คุณจะนั่งอยู่ในห้องอยู่ในบ้านของคุณไหม ไม่ สิ่งที่คุณจะทำคือคุณจะแต่งตัวหล่อ คุณจะทำให้ตัวเองดูหล่อที่สุด และคุณก็จะออกนอกบ้านไปเดินห้างไปอะไรก็ตาม เพื่อให้มีโอกาสอย่างน้อยอะครับ คือเราไม่รู้ว่าแมวมองจะเห็นเราไหม แต่เราก็พยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่เขาจะสามารถเห็นเราได้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำครับ คือเราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองให้มากที่สุด เนื่องจากว่าคุณไม่รู้จักตัวเองเลย ถูกไหม ซึ่งการเปิดโอกาสตรงเนี้ย ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ underrated ถูกเมินนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมพูดจริงๆว่าแทบจะทุกบริษัทต้องการภาษาอังกฤษครับในตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องเวอร์เลย คุณจำเป็นต้องได้ภาษาอังกฤษถึงระดับ conversational หรือว่าระดับที่คุณสามารถพูดคุยกับต่างชาติได้ตามปกติ เพราะงั้นถ้าคุณไม่อยู่ในจุดนั้นเร่งตัวนิดหน่อยครับผม แล้วก็พยายามเรียนภาษาอังกฤษ พยายามเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าพยายามเสพภาษาอังกฤษนะครับ โดยการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวเองให้มันมีภาษาอังกฤษเพิ่มเข้ามามากขึ้น คุณไปดูหนัง คุณดูซีรีส์ เริ่มเปิดซับไตเติล โอเคไหมครับ ถ้ามันเป็นซีรีส์อังกฤษ เปิดซับไตเติลเอา แล้วก็พยายามเข้าใจคำต่อคำ นั่นคือ advice ของผม แล้วก็ถ้าอยากให้ผมลงรายละเอียดตรงภาษาอังกฤษตรงเนี้ย ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สอง คือพยายามเข้าสายการเรียนหรือว่าคณะที่เปิดโอกาสมากที่สุด ที่แบบว่าไปงานสายงานได้เกือบจะทุกสายงานนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ สิ่งที่บริษัทเขาจะทำคือเขาจะไม่ค่อยรับตรง ด้วยความที่ว่าเขาจะมอง skill หรือว่า เอ่อความสามารถแล้วก็ talent ของคุณเป็นหลักนะครับ แล้วก็ สาขากับคณะที่เรียนแล้วก็ ตัวสถาบันเนี่ยจะเป็นเรื่องรองลงมานะครับเขาจะดู portfolio ว่าคุณผ่านงานไหนมาบ้างก่อน นั่นคือสิ่งสำคัญครับ คือคุณจะเข้าคณะหรือว่าเข้าสายการเรียน สมมติว่าคุณยังอยู่มต้นอยู่เนาะ คุณจะพยายามสอบให้เข้าคณะเอ้ยคุณพยายามสอบเข้าห้องที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คุณนะครับผมเพราะว่าห้องดีกว่ามันก็ต้องเรียนดีกว่าถูกไหมครับ ซึ่งคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเป็นอะไร คุณอาจจะเป็นหมอ แต่ถ้าคุณอยากเป็นหมอแล้วคุณไปอยู่ห้องโหล่ของโรงเรียน โอกาสตรงนั้นมันเป็นศูนย์โอเคไหมครับ โอกาสตรงนั้นคือศูนย์และคุณจะไม่สามารถเป็นหมอได้ เพราะงั้นตรงนี้เปิดโอกาสให้ตัวเองครับ คือเข้าสายการเรียนที่ดีที่สุด แล้วก็สำหรับคนที่เป็นเด็ก หกเจ็ด นะครับ หรือว่าเด็กที่กำลังจะเข้ามหาลัย ก็ สอบเข้าคณะที่เปิดโอกาสมากที่สุด โอเคไหมครับ พวกวิศวะ พวกอะไรพวกนี้ครับ โอกาสการทำงานมันเยอะมาก ก็ตรงนี้เป็นศึกษากันเอาเนาะ ผมไม่ได้ลงรายละเอียดมาก แต่เอาที่ผมแนะนำก็คือพวกคณะบริหารธุรกิจ คณะเศรษฐศาสตร์พวกนี้ครับ เป็นอะไรที่ทุกบริษัทต้องการ แล้วก็ถ้าคุณอยากไปทำงานต่างประเทศ คุณแค่ต้องการภาษาอังกฤษกับตัวปริญญาตรีตรงนี้ครับ คุณก็สามารถ go inter ได้แล้ว เพราะงั้นตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือว่าไปคณะที่มันเกี่ยวข้องกับความฝันของคุณนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ตรงนี้ก็น่าสนใจ เปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆนะครับผม แทนที่จะปิดสิ่งที่สามที่สำคัญครับ คือไม่อยากให้ใช้ชีวิตทะเลถลายครับ คือต้องพูดตรงนี้เลยนะครับว่าคุณอาจจะเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตที่ใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนแบบมีความสุข แต่คุณอย่าลืมนะครับว่า ถ้าคุณเป็นม.ปลาย หนึ่ง สอง สาม ปี อีก เจ็ด หก ปี คุณก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณก็ต้องทำงาน และคุณก็จะมีความรับผิดชอบที่จะตามคุณมา โอเคไหมครับ เวลามันผ่านไปไวมาก แล้วก็ผมเข้าใจนะว่าคุณอยากเก็บประสบการณ์ มันเป็นสิ่งที่ดีมากครับ ประสบการณ์ช่วงมัธยมมันไม่มีอะไรแบบนี้อีกแล้ว แต่อยากให้คุณคิดถึงอนาคตของคุณไว้ด้วย โอเคไหมครับ การใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย ไม่แคร์อะไร และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มันไม่ใช่วิธีสำหรับยุคนี้แล้ว คิดถึงอนาคต เรียนรู้จากอดีต และทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นี่คือวิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดในยุคสมัยนี้ ผมไม่อยากให้คุณมาผิดหวังกับชีวิตของคุณภายในสิบปีข้างหน้า ว่าแบบ เออ คุณฝันไว้ว่าคุณอยากมีบ้านตรงนี้ คุณอยากขับรถหรู สุดท้ายคุณยังไม่มีรถขับเลย คุณทำงานอยู่ในบริษัทลอยถ้วย อยู่ในกรุงเทพ เช่าหอเดือนละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าเงินเดือนคุณก็ปาค่าหอไปเกือบหมดแล้ว ผมไม่อยากให้ชีวิตคุณเป็นอย่างนั้นครับ ผมรู้จักคนหลายคน ที่กำลังผิดหวังกับชีวิตตัวเอง เพราะว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ไม่โอเค เพราะงั้นทุกการตัดสินใจมันจะมีน้ำหนักของมันครับ แล้วก็ อยากให้คิดดูดีๆ ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในตอนนี้มันถูกหรือเปล่า ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไร email นะครับ หรือว่าทักมาในเฟซก็ได้นะครับ ผม contact อยู่ข้างล่างเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ผม August Vee ครับ Be yourself ไม่ฮะ Be the best version of yourself นะครับผมก็มีดิตอนนี้ผมมี TikTok แล้วเนาะไม่ผมมี TikTok มาก่อนช่องนี้นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ จะโพสต์เรื่อยๆเนาะสำหรับทั้งคู่เลยนะครับผมก็ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดครับ ผมเป็นกำลังใจให้